Yeah, everybody. Where you see me come, so wanna pull me apart there, me touchdown. It's ready, me for ready for get on board. What? Pump up the music, the man. Pump up the music, Mister Taxi Driver. Go on, the man.
อุทยานแห่งชาติน้ำตกสี่ขีด ประกาศเป็นอุทยานแห่งชาติเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง กำหนดบริเวณที่ดินป่าชายคราม และป่าวัดประดู่ ในท้องที่ตำบลท่าอุเท ตำบลคลองสระ อำเภอกาญจนดิษฐ์ จังหวัดสุราษฎร์ธานี และป่าเขาใหญ่ ในท้องที่ตำบลสี่ขีด ตำบลเขาน้อย อำเภอสิชล จังหวัดนครศรีธรรมราช เส้นทางเดินศึกษาธรรมชาติ ระยะทาง หนึ่งพันสองร้อย เมตร ใช้เวลาเดินประมาณ หกสิบ นาที จุดที่น่าสนใจ สิบสอง จุด มีป้ายสื่อความหมายตลอดเส้นทาง
Pump up the music, the man. Pump up the music, Mister Taxi Driver. Go on, the man. That's where my life, you know. Wow.
ทรัพยากรธรรมชาติของอุทยานแห่งชาติน้ำตกสี่ขีด ประกอบด้วย หนึ่ง ทรัพยากรป่าไม้ ซึ่งเป็นป่าดิบชื้น ควบคุมพื้นที่ส่วนใหญ่ของอุทยานแห่งชาติ โดยมากจะพบตามหุบเขาและริมห้วย ที่มีความชื้นสูง พันธุ์ไม้ที่สำคัญได้แก่ ยางปาย ยางแดง ตะเคียนทอง ตะเคียนทราย หลุมพอ ไข่เจียว พญาไม้ ก่อเล็ก เต่าร้าง ยักษ์ ชก และอื่นๆอีกมากมาย พืชพื้นล่างและไม้เถาได้แก่ มหาดดำ หวายกำพวน เป็นต้น สอง ทรัพยากรสัตว์ป่า อุทยานแห่งชาติน้ำตกสี่ขีด เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์จำนวน สามร้อยยี่สิบเจ็ด ชนิด ประกอบด้วย สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมพบ หนึ่งร้อย ชนิด ได้ นกพบทั้งสิ้น หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ชนิด นกประจำถิ่น หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ชนิด และเป็นนกอพยพย้ายถิ่น สิบสี่ ชนิด สัตว์เลื้อยคลานพบ สามสิบเก้า ชนิด
I want to go to Thailand. I want to shop in Thailand. I want to walk up in the mall and meet them girl in Siam. I want to go to Thailand. I want to shop in Thailand. I want to go up on the beach and put my feet on the sand.
ฉันและมาอยู่เมืองไทยและสนุกสุขีและมาอยู่เมืองไทย ฉันและมา อยู่เมืองไทยและสนุกสุขีและมาอยู่เมืองไทย ฉันและมาอยู่เมืองไทยและสนุกสุขีและมาอยู่เมืองไทย ฉันและมาอยู่เมืองไทยและสนุกสุขีและมาอยู่เมืองไทย Welcome to Thailand สู่ดินแดนสุขีหลายเชื้อหลายชาตินี่แหละดินแดนเสรี
I like it.
ไม่ว่ามีหรือไม่มีเรามาเที่ยวกันได้อะไรก็ได้อะไรก็ได้ นี่แหละเมืองไทย
ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยหลายปีหลายปี
หลายปีหลายปี
ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยแล้วก็ตั้งนานหลายปี ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยหลายปีหลายปี ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยแล้วก็ตั้งนานหลายปี
Oh, uh.
อยู่ยาวๆไปเลย
Man, I can't wait to come back again, you know. Thank you for showing me everything. Thanks for showing me such a good time. Yes, sir! Wow! And when you see me come back again, me telling all my friends, you know, come to Thailand. Me have plenty friends here, you know. See many things, see many people, and plenty of shopping. Blood clot! <laughs>